สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พบกับปัญญาทานใสเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นปัญญาต้องฝากให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะพามาดูการทำงานของปัญญานะครับ ซึ่งตอนเช้าเราก็ต้องเอาข้าวไปไว้ที่ห้องอาหารเพื่อให้พนักงานตักทานตอนเช้านะครับ คือตี 5เนี่ยปัญญาจะยกหม้อข้าวขึ้นไปแล้ว แล้วก็เมนูวันนี้มีอะไรบ้างเรามาชมกันเลยครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้าวมาแล้วค่ะ เอาหม้อเดียวค่ะพี่ขอบคุณนะคะหม้อเดียวอย่าไปฟังเลย เพราะตอนเช้ากินไปไม่หมด ขอบคุณนะคะ ทำแกงอะไรแกงส้มเหรอเอาแกงเผ็ด ส่วนเมนูเช้านี้นะครับก็จะมี ไข่คนนะครับ อร่อยมาก สีสันสดใสน่าทานแล้วก็เพื่อนๆต้องชอบแน่ๆ รับรองได้ว่าอร่อยมากนะครับ ส่วนเมนูที่2นะครับ เช้านี้มี2เมนูนะครับ อีกเมนูอันนี้เมนูที่ปัญญาทำเองนะครับ ต้องอร่อยมากแน่ๆ เป็น ต้มจืดใส่ โอ๊ยฟ้าขึ้นใส่เต้าหู้นะครับ นี่สีสันสดใสน่าทานแล้วก็แบบดีต่อสุขภาพมีผักเยอะแยะมากมาย เพื่อนๆแรงงานจะได้มีสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ